มีไหมวะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มีของสวยๆงามๆจากธรรมชาติมาฝากท่านผู้ชมหัวเช้า มาเดิมครับตื่นขึ้นมา กาดเอาหัวออกกอกแล้วก็ไปเล่ไส้ ได้ตัวหรือไม่ได้ตัวไปเล่พร้อมๆกันเลยครับผม มาลุ้นกันเลยแล้ว เมื่อ3 วันที่แล้วเรามาลุ้นกันที่หนึ่งแล้ววันนี้เรามาลุ้นกันเลยสักทีแล้วครับ ไม่รู้ว่ายังตัวไหม เดี๋ยวเรามายกเล่พร้อมๆกัน ตั้งกากเล่ก่อนละ มีไหมวะ โอ้ วันนี้ได้ตัวกับผมไอ้ยะ เย็นนี้มีเมนูกับข้าวแล้ว ปลาจอนครับ ถือว่าใส่ใจได้อยู่นี่ โอ้ป้านเลยป้านเลย ก็ถือว่าใจได้ครับเจ้านี้ ก็ได้เห็นตัวมั่ง เนี่ยกับวิธี ของชนบทบ้านเรา มันก็อยู่กันแบบเนี้ย บางสิ่งบางอย่างก็ มันอย่างง่ากินได้ตามธรรมชาติ สำหรับคนที่ชอบคนที่บายใจก็ แต่เห็นแล้วบายใจกับของมันนี่ นี่ถือว่าใส่ใจได้นี่ กับผมก็อยากเอาปลาไปกั้งไว้ที่บ้านก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ